โควิดไง
โควิด
เขาก็เพิ่งจะเริ่มเปิดตลาดอีก
นั่น อันนี้แก่ละพอโฟมนิ่มละ ถ้าโฟมไม่นิ่มแน่เรียนรู้ใหม่นะมือใหม่ถ้าโฟมไม่นิ่มมันยังจะยังไม่แก่ถ้าโฟมนิ่มก็เริ่มแก่จัดละ
มัน ดูแล้วมันมีหลายรุ่นน่ะ
จ้ะ
พอมันรุ่นนั้นมัน
อันนี้สวนสวนของคุณปริศนานะคะชื่อสวนอะไรนะตั้งชื่อยัง
สองพี่น้อง
ส้มโอ
อ่าส้มโอ
โอ้พันท่าคอย
ทันท่าข่อยสวนสองพี่น้องนะคะ เนี่ยสีมาแล้วอ้าวลุ้นกัน
เนี่ยสีสีชมพูชมพูเห็นไหม
ลุ้นกัน
เนี่ย
อ๋อ
ชมพูใช้ได้เลย
เดี๋ยวชิมนะคะชิมชิมขอชิม
สีใช้ได้แต่รถอะ
ได้
อ่าเรือรถเนี่ยจะเป็นเบนซ์หรือจะเป็นอีแตน
จะเป็นฟอร์จูเนอร์หรือจะเป็นกระบะ
จะเป็นกระบะหรือเป็นฟอร์จูเนอร์อ่าเดี๋ยวเราบอกนะ
อ่าส่วนมากเจ้าของสวนจะไม่ได้ชิม
โอ้ฉ่ำแล้วค่ะฉ่ำแล้วเจ้าของสวนนะไม่ค่อยชิมใช่ไหม
ของตัวเอง
เนี่ย
เนี่ย
แม่จะชิมหนู
เหรอ
เออ
ไม่ค่อยชิม
เหมือนกันแหละ
<laughs> เนี่ยประชาสัมพันธ์ส้มตัวเองไม่ได้เลยนะไม่ชิมเนี่ย
แม่ชอบมาเก็บไปกินเขาบอกกินกับข้าวมันหวานอร่อยเขาก็จะมาเลือกไอ้ตาห่างๆนี่แหละ
แต่หน้าโอเคเลยล่ะกีบเกิบกุ้งเกิ้งเนี่ยใช้ได้เลย
เนี่ยใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ เนี่ย
ฉ่ำนี่เกินแล้วเนี่ยเนี่ยแปดสิบกว่าแล้วเนาะ
เนี่ย
อืม
เนี่ยขนาดนี้นะเดี๋ยวชิมให้
เนี่ย ทำทำ
ลองสิ
ได้ได้ได้หวานหวานหวาน
อืม
อืม
อร่อยมาก
ใช้ได้อะ